สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับส่องไกลสตอรี่นะฮะยังไงก็ มากันยามเย็นแบบนี้นะครับหกโมงเย็นนะครับผม move ตัวเองจากกรุงเทพมาสูดอากาศที่มันไม่มีฝุ่นบ้างนะครับที่ บุรีรัมย์นะครับที่อำเภอกระสังก็ช่วงสัปดาห์นี้ผมจะเกาะอยู่ที่นี่นะครับมาพักผ่อนหย่อนใจในสัปดาห์แต่ก็จะไม่ลืมการพูดคุยผ่านทางคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับก็อยู่ส่องไกลสตอรี่ท่านใดที่ติดตามกันอยู่แล้วนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์คลิปนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็กดแชร์ channel นี้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณนะฮะจะได้ติดตามวงการฟุตบอลกันยาวๆกับส่องไกลสตอรี่นะครับ ก็วันนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องของข่าวแล้วกันครับจะมีข่าวคราวต่างๆที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับซึ่งเรื่องแรกก็เป็นการจับสลากประกบคู่ เอฟ เอ ครับเมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไปตามนัดนะครับแม้ว่าโดนนำก่อนนะก็กลับมาได้จากหลังจากที่ฟูแล่มโดนใบแดงไปสามใบในภายในนาทีเดียวครับก็ต่อก็เข้าสู่รอบต่อไปการจับสลากปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอไบรตันนะครับขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็น่าสนใจว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์เข้าไปพบกันหรือเปล่าในรอบชิงชนะเลิศนะครับแมนยูคว้าไปแล้วหนึ่งแชมป์นั่นคือคาราบาวคัพนะครับยังเหลืออีก ให้ลุ้นอย่างน้อยคือสองรายการนั่นคือ เอฟ เอ ครับกับยูโรปาลีกนั่นเองยูโรปาลีกเตะกันช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับส่วนพรีเมียร์ลีกนั้นก็พักไปก่อนกลับมาเตะช่วงเมษายนเหมือนเดิมนะครับโดยควันหลงเกมเมื่อวานที่ผมได้โอกาสดูพอดีครับเป็นเกมของฟูแล่มกับแมนยูนะครับได้ดูจังหวะสำคัญพอดีเลยคือจังหวะที่โดนใบแดงสามใบพร้อมกันคือจังหวะมีว่าวิลเลียนเนี่ยเขา เอาตัวบังบอลนะครับแต่ตอนบังเนี่ยแขนมันไม่ได้แนบตัวแล้วก็จังหวะที่บอลไปโดนเนี่ยมันโดนข้อมือซึ่งไม่ได้แนบกับลำตัวอยู่ทำให้ ตรงนี้มันก็เป็นแฮนด์บอลด้วยด้วยการเห็นในภาพอยู่แล้วนะครับซึ่งผู้ตัดสินเองก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพในช็อตแรกก็เลยมีการไปเช็คจาก วี เอ อาร์ อีกครั้งหนึ่งซึ่งภาพก็ค่อนข้างชัดเจนในมุมหลังประตูว่าบอลเนี่ยโดนมือนะครับไม่ได้โดนแบบส่วนที่แนบกับลำตัวเป็นการที่โผล่ออกมาคือข้อมือถึงประมาณต้นแขนนะมันโผล่ออกมาแล้วก็ ปัดบอลเพื่อกีดขวางทางเข้าประตูชัดเจนนะครับเป็นการกีดขวางการได้ประตูดังนั้นเป็นแฮนด์บอลอย่างแน่นอนนะครับซึ่งตัวผู้ตัดสินเองก็ตัดสินได้ถูกต้องนะครับแต่ทว่าตอนแรกเนี่ยมาโกซินวาไปโวยครับไปโวยผู้ตัดสินในเรื่องของการไม่แฟร์ไม่ชอบทำเรื่องของการโดนจุดโทษอะไรเงี้ยสุดท้ายพอโวยปุ๊บก็เลยโดนใบแดงไปก่อนนะครับเป็นการด่าหยาบคายก็คือใน ถ้าเกิดเราดูการแข่งขันทาง True Vision เนี่ยซึ่งเป็น ช่องที่เป็น soundtrack อ่ะช่องที่มาจากอังกฤษเลยอ่ะช่อง ถ้าผมจำ ไม่ผิดเลขสองนะฮะคือจะได้ยินเสียงชัดเจนหน่อยว่ามาโกซินวาเนี่ยเขาพูดอะไรบ้างถ้าเกิดใครฟังทันก็ลองฟังดูครับว่ามันด่าแบบเป็นคำสบถนะครับซึ่งตามกติกาคือไม่สามารถด่าทอผู้ตัดสินได้ก็โดนใบแดงโดยตรงนะครับโดย พอหลังจากที่โดนใบแดงปุ๊บเนี่ยก็มองภาพ วี เอ อาร์ ต่อนะครับนั่นคือการโดนใบแดงก่อน วี เอ อาร์ นะครับพอเช็คภาพจาก วี เอ อาร์ ปุ๊บเนี่ยก็เลยตัดสินอีกครั้งหนึ่งว่าวิลเลียนใบแดงแล้วอเล็กซานดรามิโตวิชก็ไม่พอใจครับซึ่งตอนที่เขาโวยเนี่ยส่วนหนึ่งแต่เขาเอาเอาเอาร่างกายเขาไปโดนตัวด้วยเป็นการกระแทกที่หน้าอกก็เลยเป็นการโดนใบแดงสามใบในรอบรอบเดียวกันแถมโดนจุดโทษแล้วบรูโน่ยิงเข้าด้วยเป็นการจุดประกายกลับมาสุดท้ายก็ชนะไปที่สกอร์ที่เห็นไปนะครับก็งานที่ผมว่าฟูแล่มเองก็มีส่วนผิดนะครับในการควบคุมอารมณ์คือตัวมาโกซิลวาเองให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าสองใบแดงของ มิโตรวิชกับกับวิลเลียนก็สมควรโดนเพราะว่าเป็นความผิดจริงๆแต่ไอ้ใบแดงของเขาเนี่ยเขามองว่าเอ้าสองมาตรฐานนี่เพราะทีมใหญ่ต้องเข้ารอบต่อไปนี่ก็เลยให้แบบนี้หรือเปล่าก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งถ้าเกิดพูดหนักเกินไปใน เอฟ เอ เขาก็จะไปลงโทษเองนะครับก็อีกเรื่องครับเป็นอาร์เซนอลเมื่อวานนี้เก่งมากเลยครับผลงานดีมากยิงใส่คริสตัลพาเลสหลายคนที่ฟังบทวิเคราะห์จากผมไปก็เห็นว่าสุดท้ายอาร์เซนอลก็ยังโดนยิงในบ้านอยู่นะครับเป็นการโดนยิงในบ้านที่สกอร์ สี่หนึ่ง ชนะทุกทีมครับแต่โดนยิงทุกทีมในลอนดอนเหมือนกันนะครับซึ่งก็การเก็บสามแต้มทำให้แต้มมันห่างไปประมาณ เจ็ดแปด แต้มก่อนนะครับแล้วก็จะ ก็จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็จะกลับมาสู่การแข่งขันอีกครั้งในเมษายนซึ่งซิตี้จะมีแต้มน้อยกว่าก็จริงแต่แข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดนะครับการแข่งขันค่อนข้างสูสีแถมมีโปรแกรมที่พบกันของอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับโดยโปรแกรมอาร์เซนอลมีลิเวอร์พูลเป็นตัวแปรหนึ่งทีมนะครับส่วนซิตี้ถ้าผมจำไม่ผิดมีเชลซีด้วยนะครับก็เชื่อว่าอาร์เซนอลยังมีโอกาสลุ้นอยู่ในอีกหลายเกมหลังจากนี้นะครับแต่ก็ต้องขอว่าการนักเตะการที่นักเตะกลับไปเล่นทีมชาติเนี่ยอย่าเจ็บกลับมามาร์ตินโอเดอร์การ์ดหรือเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่อย่างเงี้ยอย่าเจ็บกลับมาแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้ครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ส่องไกลสตอรี่นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นข่าวสารเพราะว่าฟุตบอลมันไม่แข่งกันเดี๋ยวทีมชาติกลับมาเมื่อไหร่จะมาอัปเดตกันต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามอัปเดตเรื่องของทีมชาติไทยด้วยเพราะว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเก็บตัวเรียบร้อยเดี๋ยวจะเดินทางไปแข่งขันกับ ยู เอ อี แล้วก็ซีเรียที่ที่ ยู เอ อี เนาะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องนี้กันต่ออีกครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้ครั้งนี้สวัสดีครับ